ความสุขมันก็มีหลายสุข สอเสือสลูกขอไข่สุขไหมสุขสอเสือสลูกกอไก่สุขไหมสุขสอสลาสลูกกอไก่รอเรือกะลันสุขไหมสุขมันก็มีหลายสุขถามคุณโยมต่อว่าเย็นวันศุกร์กับเช้าวันจันทร์ต่างกันไหม ฮัลโหล ต่างไหมต่างเหมือนพระน่ะ เย็นวันโกนทีไรเอาแล้วพรุ่งนี้วันพระ <laughs> เครียดแล้วพระ พระบางรูปนี่โง่เครียดตั้งแต่วันโกนอ่ะ แต่พระอาจารย์ฉลาดไม่เครียดรอให้ถึงวันพระก่อนค่อยเครียด จะไปเครียดทำไมใช่ไหมโยมคนบางคนอย่าว่าแต่เช้าวันจันทร์คืนวันอาทิตย์ก็นอนไม่หลับแล้ว พรุ่งนี้ทำงานอีกแล้วทำงานอีกแล้ว ถ้าคนฉลาดโยมใช้สมองซีกความสุขให้มาก ทำไมคุณไม่ทำเย็นทุกวันให้เป็นเย็นวันศุกร์ ฮัลโหล ฮัลโหล ก็ไม่ตอบก็พยักหน้าก็ยังรู้ว่าสนทนากันอยู่ไง เอาเข้าจริงวันเสาร์โยมได้พักไหม ไม่ได้พัก เราก็หลอกตัวเองตลอดว่าอ๋อวันศุกร์แล้วดีใจวันเสาร์ก็ทำงานเหมือนเดิม วันอาทิตย์ได้พักไหมไม่ได้พัก ก็ไม่ได้พักสักวันแล้วทำไมเราไม่ทำให้เย็นทุกเย็นเป็นเย็นวันศุกร์เลย เลิกงานปุ๊บก็ลันล้าลันล้าไปความสุขสบาย